สวัสดีครับ เลาะเลยลุยเลยวันนี้นะครับจะมาเข้าป่านะครับ คิดว่าจะมาหาเก็บเห็ดนะครับพอดีว่าจอดรถไว้ริมทางนะครับพอลงรถปุ๊บนะครับก็เห็นนะครับสิ่งนี้เลยนะครับ เห็ดนะครับท่านผู้ชมนะดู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 ครับ นี่เห็ดนะครับ เป็นเห็ดปวกนะครับเห็ดปวกเล็กนะครับดอกเล็กๆนะครับนี่ แต่เกิดจากปวกนะครับอันนี้เขาก็เรียกเห็ดปวกเหมือนกันนะครับเห็ดปวกเล็กนะครับ หรือว่า อ่าพ่อแม่นะครับพาเรียกก็คือเห็ดปวกไก่น้อยนะครับ เห็นไหมครับเกิดจากปลวกนะครับที่มาย่อยสลายใบไม้นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับใบไม้ที่ย่อยสลายนะครับแล้วก็มีปลวกนะครับมาทำการย่อยนะครับก็คือมากัดกินใบนะครับพวกนี้นะครับพอกัดกินใบแล้วนะครับนี่ อ่าก็จะเป็นทางเดินนะครับแล้วก็จะเป็นขุยนะครับเป็นขุยนะครับแล้วก็จะเป็นเชื้อราเกิดขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเห็ดปวกเกิดเห็นไหมครับท่านผู้ชม นะครับฝนตกลงมาเยอะๆนะครับดินแฉะๆนะครับก็จะทำให้มีเห็ดปลวกเกิดนะครับแต่ว่าเป็นเห็ดปลวก ชนิดเล็กนะครับดอกเล็กเห็นไหมครับท่านผู้ชม เป็นดอกเล็กนะครับ เรียกว่าเห็ดปวกไก่น้อยนะครับคือจริงๆแล้วมันก็กินได้นะครับเห็ดปวกแบบนี้แต่ว่า คนก็ไม่ค่อยเก็บไปกินเท่าไหร่ เพราะว่ามันดอกเล็กนะครับ เวลาเก็บก็เก็บลำบากนะครับแล้วก็เวลาล้างทำความสะอาดอย่างเงี้ยนะครับก็ล้างยากด้วยนะครับเห็นไหมครับเหมือนดอกเห็ดเข็มทองเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย กำลังเกิดมาอีกก็เต็มเลยนะครับ ไปดูนะครับนี่ ครับ นี่ เกิดมาจาก เห็นไหมครับเป็นเชื้อราขาวๆเนี่ยนะครับ นี่ครับ เกิดมาจากปลวกนะครับท่านผู้ชม ปลวกย่อยสลายใบไม้นะครับแล้วก็ตามทางเดินปลวกนะนะครับ น่าจะเป็นแบบว่า เรียกว่าอุจจาระเนาะ เรียกว่าให้สุภาพหน่อยก็คืออุจจาระปลวก นะครับก็ จะทำให้เกิดเห็ดเกิดขึ้นนะนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ ขาวๆเนี่ยนะครับคือเชื้อเห็ดปวกทั้งนั้นเลยนะครับที่ทำให้เห็ดปวกเกิดนะครับ ก็ไม่ทราบว่าในอนาคต จะมีเห็ดปวกใหญ่เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับที่ดอกใหญ่นะครับ จากดอกเล็กๆแบบนี้แล้วมันจะพัฒนาการเป็นดอกใหญ่เกิดขึ้นไหมนะครับบริเวณนี้ นะครับท่านผู้ชมเยอะมากครับเห็นไหมครับ ดอกขาวๆเนี่ยครับนี่ครับ นี่ครับเยอะเยอะมากเลยครับนี่ นี่ครับ สวยงามมากครับกำลังบานเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าอยู่นะครับดอกก็ยังไม่บานเท่าไหร่ก็เป็นดอกตุมๆขึ้นมาเหมือนเห็ดเข็มทองครับ นี่ท่านผู้ชม อีกหน่อยนะครับน่าจะสายๆกว่านี้ก็คงจะมี เกิดขึ้นเต็มบริเวณนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับก็คือบริเวณที่เห็ดปวกเกิดขึ้นนะครับเห็ดปวกน้อยนะครับ เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ก็ อ่า จะเข้าเลาะป่าลุยป่านะครับมาหาเก็บเห็ดปวกนะครับ นะครับก็คือเห็ดดอกใหญ่นะครับจุดประสงค์แต่ว่าเรามาเจอดอกน้อยก่อนนะครับดอกขาวๆเนี่ยก่อนนะครับ นี่นะครับให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ อีกหน่อยบานเยอะๆก็จะสวยงามนะครับท่านผู้ชม นะครับขาวเต็มเลยแหละนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่แหละครับคือเห็ดปวกไก่น้อยนะครับที่เลาะเลย ลุยเลยมาเจอในวันนี้นะครับเดี๋ยว ต่อไปนะครับเราก็จะเข้าป่านะครับเข้าไปในป่านะครับ ไม่รู้ว่าเข้าในป่านี้เรา จะเจออะไรบ้างนะครับได้เห็ดไหมนะครับต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่เราก็จะเข้าไปในป่าเนี่ยนะครับ มาหาเห็ดนะครับนี่ ลุยป่าเลาะป่านะครับ มาหาเห็ดปวกนะครับ นะครับช่วงนี้เห็ดปวกออกเยอะมากนะครับเห็นหลายๆที่เขาก็โพสต์กัน อ่าเลาะเลยลุยเลยนะครับก็อยากจะเจอ แบบนั้นบ้างนะครับก็เลย เข้าป่าลองมาหาดู นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เลาะเลยลุยเลยด้วยนะครับ